สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึง ห้า อันดับกองทุน ETF ที่ให้ผลตอบแทนสูง จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ อ่ะ เรามาดูในส่วนของ ETF กันบ้างนะครับ ซึ่ง ETF เนี่ยก็คือกองทุนรวมอีกแบบหนึ่งนะครับ ที่เราสามารถซื้อขายได้ในตลาดหุ้น ซึ่งลักษณะของ ETF นะครับ ก็เหมือนกันกับของกองทุนรวมทั่วไปเลยนะครับ เพียงแต่ว่าในส่วนของการซื้อขายเนี่ย เราสามารถที่จะซื้อขายได้ผ่านทางสตรีมมิ่งนะครับ แล้วก็สามารถดูกราฟราคานะครับ ดู Bid Offer ได้เลยนะในแอปสตรีมมิ่ง เพราะฉะนั้นข้อดีข้อหนึ่งของ ETF นะครับที่แตกต่างจากกองทุนรวมทั่วไปเนี่ยก็คือ เราสามารถซื้อขายได้ผ่านทางแอปสตรีมมิ่งในเวลาของตลาดหุ้นเลยนะครับ ก็คือสมมุติว่าดูกราฟแล้วเฮ้ย จังหวะนี้ต้องซื้อแล้วอะไรอย่างนี้ เราก็สามารถที่จะมาคีย์คำสั่งซื้อ แล้วก็พอเราเห็นจังหวะในการขายเราก็มาขายได้เหมือนกัน นะครับ แต่ว่าสำหรับ ETF เนี่ยก็คือมันเป็นกองทุนรวม เพราะฉะนั้น volume การซื้อขายมันก็ไม่ได้แบบเยอะมากนะครับ การที่จะเข้ามาเก็งกำไรกับ ETF เนี่ยอาจจะเป็นอะไรที่ไม่ควรเท่าไหร่นะครับ ETF อาจจะเหมาะกับการเข้ามาลงทุนซะมากกว่านั่นเองนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับก็จะพาเพื่อนมาดู ห้ากองทุน ETF นะครับที่ให้ผลตอบแทนสูง ซึ่งก็เป็นข้อมูลจากทางเว็บไซต์กรุงเทพธุรกิจนะครับ ซึ่งอันนี้เขาก็ อิงข้อมูลมาจากในส่วนของ Morningstar Research ประเทศไทย โดยอัปเดตนะครับวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เรามาเริ่มกันที่กองทุนที่หนึ่งนะครับ ก็คือกองทุนเปิด เค ที เอ เอ็ม Set Energy ETF Tracker หรือว่า อี เอ็น วาย นะครับ ซึ่งในข้อมูลตรงนี้เขาก็บอกว่าให้ผลตอบแทนอยู่ที่ประมาณ แปดจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเมื่อเรามาดูในรายละเอียดของกองทุนเปิดอันนี้นะครับ ซึ่งผมจะขอเรียกเป็นตัวย่อละกัน ก็คือ อี เอ็น วาย นะครับ ก็จะพบว่าผู้ออกหลักทรัพย์นะครับ ก็คือบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชน โดยที่ลักษณะการลงทุนนะครับ หรือว่านโยบายการลงทุนของเขาเนี่ย ก็จะเป็นการลงทุนโดยใช้กลยุทธ์การบริหารกองทุนเชิงรับ โดยมีนโยบายเน้นลงทุนในหลักทรัพย์ที่เป็นส่วนประกอบของดัชนี หมวดธุรกิจพลังงานและสาธารณูปโภค โดยที่กองทุน อี เอ็น วาย นะครับ ก็เน้นลงทุนในหุ้นเต็มอัตรา สำหรับราคาของ อี เอ็น วาย ณ ปัจจุบันนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ แปด บาทกว่าๆนะ ซึ่งที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับ ETF เนี่ยมันจะมีวอลลุ่มการซื้อขายค่อนข้างต่ำ บางวันแทบที่จะไม่มีเลยก็ได้นะครับ อย่างเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย วอลลุ่มการซื้อขายเนี่ยไม่มีการซื้อขายเกิดขึ้นเลยนั่นเองนะครับ มาต่อกันที่กองทุนที่สองนะครับ นั่นก็คือกองทุนเปิด เอ็ม แท็ก Energy อี ที เอฟ หรือตัวย่อก็คือ อี เอ็น จี วาย นะครับ ซึ่งในข้อมูลนะครับเขาก็บอกว่าให้ผลตอบแทนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สำหรับกองทุน อี เอ็น จี วาย นะครับ ก็เป็นกองทุนที่ผู้ออกหลักทรัพย์นะครับ ก็คือบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน Eastspring ประเทศไทยจำกัดนะครับ ซึ่งนโยบายการลงทุนของเขาก็คือจะเน้นลงทุนในหุ้นแบบเต็มอัตรานะครับ แล้วก็จะลงทุนหุ้นที่อยู่ในดัชนีหลักทรัพย์กลุ่มพลังงานและสาธารณูปโภค นโยบายการลงทุนก็คล้ายๆกันเลยนะครับ กับกองทุนตัวแรกที่ผมพูดไปเมื่อกี้ โดยที่ อี เอ็น จี วาย นะครับ ราคาณปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ที่ หกบาทสี่สิบหก สตางค์ต่อหุ้น มาต่อกันที่กองทุนที่สามนะครับ นั่นก็คือกองทุนเปิด บี แคป เอ็ม เอส ซี ไอ Thailand อี ที เอฟ หรือว่า บี เอ็ม เอส ซี ไอ ที เอช นะครับ ซึ่งก็ให้ผลตอบแทนอยู่ที่ประมาณ สี่จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ สำหรับกองทุน บี เอ็ม เอส ซี ไอ ที เอช ก็เป็น อี ที เอฟ ที่ผู้ออกหลักทรัพย์นะครับ ก็คือบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนบางกอกแคปิตอลจำกัด โดยที่นโยบายการลงทุนของเขานะครับ ก็เป็นการลงทุนหุ้นที่อยู่ในดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ Thailand นะครับ ซึ่งก็เป็นหุ้นที่มีขนาดใหญ่นะ แล้วก็เป็นหุ้นที่ต่างชาติเขานิยมเข้ามาลงทุนนะครับ โดยที่ราคาของกองทุน บี เอ็ม เอส ซี ไอ ที เอช ณ ปัจจุบันนะครับ ก็อยู่ที่ สิบเอ็ดบาทเจ็ดสตางค์ต่อหุ้น มาที่กองทุนอันที่สี่นะครับ ก็คือกองทุนเปิด ไทเด็ก Set High Dividend อี ที เอฟ หรือว่า One Div นะครับ ซึ่งในข้อมูลเนี่ยเขาก็บอกว่าให้ผลตอบแทนอยู่ที่ประมาณ สามจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ฟังจากชื่อเมื่อกี้นะครับ ที่มีคำว่า High Dividend แน่นอนครับว่ากองทุนอันนี้นะครับ เขาก็ลงทุนในหุ้นที่อยู่ในกลุ่ม เซ็ต เอช ดี นะครับ หรือว่า Set High Dividend ซึ่งมีอยู่ด้วยกัน สามสิบ หุ้นนะครับ โดยที่ผู้ออกหลักทรัพย์เนี่ยก็คือบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนวันจำกัดนั่นเองนะครับ โดยที่ราคาณปัจจุบันของ One Div นะครับ ก็อยู่ที่ สิบ บาท ห้าสิบสาม สตางค์ต่อหุ้น ไม่รู้ว่าผมเรียกชื่อถูกหรือเปล่านะ ตัวย่อตัวนี้นะครับ มาที่ อี ที เอฟ ตัวสุดท้ายในคลิปนี้นะครับ นั่นก็คือกองทุนเปิด เค ที เอ เอ็ม Set Banking อี ที เอฟ Tracker หรือว่า e-bank นะครับ ซึ่งให้ผลตอบแทนอยู่ที่ประมาณ สามจุดสอง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สำหรับ e-bank ผู้ออกหลักทรัพย์ก็เป็นเจ้าเดียวกันกับกองทุนตัวแรกนะครับที่ผมพูดถึง นั่นก็คือบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชน โดยที่นโยบายของกองทุนนะครับก็จะเน้นลงทุนในหุ้นเป็นหลักนะครับ แล้วก็จะเน้นลงทุนในหุ้นที่อยู่ในหมวดธนาคาร หรือหุ้นในกลุ่มแบงก์นั่นเองนะครับ โดยที่ปัจจุบันเนี่ย e-bank นะครับก็มีราคาอยู่ที่ ห้าบาท สิบหก สตางค์ต่อหุ้น นี่ก็คือ อี ที เอฟ ทั้ง ห้ากองทุนนะครับที่ทาง Morningstar Research ประเทศไทย ได้มีการจัดอันดับนะครับว่าเป็นกองทุน อี ที เอฟ ที่มีผลตอบแทน year to date นะครับสูงสุด ห้า อันดับ ก็ลองไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมอีกทีละกันนะครับสำหรับใครที่สนใจใน อี ที เอฟ นะครับแล้วก็สนใจใน อี ที เอฟ ทั้ง ห้า ตัวนี้นั่นเองนะครับ อย่างไรก็ดีนะครับผมเองก็ยังย้ำนะว่า อี ที เอฟ เนี่ยไม่เหมาะกับการเข้ามาเก็งกำไรนะครับด้วยความที่วอลุ่มการซื้อขายไม่ได้เยอะเลย บางตัวแทบที่จะไม่มีเลยนะครับในแต่ละวัน อี ที เอฟ เนี่ยก็เหมาะกับการเข้ามาถือลงทุน เหมาะกับการเอาเงินมาเก็บไว้ซะมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นใครที่จะมาถือ อี ที เอฟ เนี่ยก็ต้องพิจารณาตัวเราเองก่อนนะว่าจะเข้ามาเพื่ออะไรนะครับ อ่ะก็ลองไปพิจารณาเพิ่มเติมอีกทีละกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติม ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถกดแชร์เป็นเพื่อนหรือคนที่รู้จักของเพื่อนก็ได้เช่นกัน แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับ ก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นสำหรับคลิปนี้ก็น่าจบแต่เพียงนี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ